สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ วันนี้ ก็กลับมาพบกับครูชมพู คุณครูณนรินทร์นาคเล็กค่ะ วันนี้ครูชมพูจะสอนวิชาภาษาไทย ในหัวข้อเรื่อง สระไทยใช้ประสมคำค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สระไทย ใช้ประสมคำ ตัวชี้วัดได้แก่ อ่านออกเสียงคำ อธิบายความหมายของคำ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และการเขียนสะกดคำค่ะ เนื้อหาที่ใช้สำหรับการเรียนนะคะ ได้แก่ สระ สระจะประกอบด้วยสระเดี่ยว สระประสม และสระที่มีเสียงพยัญชนะอยู่ท้ายค่ะ นักเรียนสังเกตรูปสระและฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้นะคะ คำศัพท์ต่อไปนี้เป็นคำที่ผสมด้วยสระเดี่ยวค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ในระหว่างที่อ่านนักเรียนอย่าลืมชี้ตามเสียงของพยัญชนะที่เราออกเสียงด้วยค่ะ เริ่มนะคะ ปลา ปอลออา ปลา แกะ กอแอะ แกะ เงาะ งออเงาะ ฝึกอ่านและชี้ไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่ผสมด้วยสระประสมค่ะ เปีย ปอเอีย เปีย เรือ รอเอือ เรือ วัว วออัว วัว สระประสมคืออะไร เดี๋ยวคุณครูจะมีคำตอบให้นะคะ ต่อมาค่ะ คำที่ผสมด้วยสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย รำ สระอำนะคะ รออำรำ เสียงพยัญชนะท้ายยังไง เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ค่ะ ใจ จอไอใจ เขา ขอ เอา เขา เรามาดูที่คำว่ารำนะคะ รำ สระอำ สระอำจะมีเสียงพยัญชนะอยู่ท้ายนะคะ นั่นก็คือเสียงมอม้าค่ะ ใจ สระไอไม้ม้วน หรือสระไอไม้มลาย จะมีเสียงพยัญชนะอยู่ท้ายก็คือเสียงยอยักษ์ค่ะ และ สระเอา สระเอาจะมีเสียงพยัญชนะท้ายก็คือเสียงวอแหวนค่ะ เรามาดูเรื่องสระกันนะคะ สระในภาษาไทยจะมีรูปสระหลายรูปนะคะ เช่น รูปสระอะ รูปสระอา รูปสระเอ รูปสระอ สระบางรูปก็จะมีเสียงสระเหมือนกัน เช่น รูปสระอะ กับรูปไม้หันอากาศ จะมีเสียงสระอะเหมือนกันค่ะ แต่ใช้ประสมคำแตกต่างกัน คือ สระอะ รูปสระอะจะใช้ประสมคำที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ ส่วนรูปไม้หันอากาศ จะเป็นเสียงสระอะที่ใช้ประสมคำที่มีตัวสะกด นอกจากนี้ในภาษาไทย ก็ยังแบ่งออกเป็นสระเดี่ยว สระประสม และสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย เหมือนที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ คำที่ประสมด้วยสระเดี่ยว และไม่มีตัวสะกดจะปรากฏรูปสระดังนี้ค่ะ นักเรียนสังเกตรูปสระนะคะ รูปสระจะอยู่ในวงกลมนะคะ สระอะ เมื่อไม่มีตัวสะกด ก็ยังคงรูปสระอะเช่นเดิมนะคะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ เมื่อไม่มีตัวสะกดจะยังคงปรากฏรูปสระอยู่ตามที่เราเห็นนะคะ ดูสระอือนะคะ สระอือถ้าไม่มีตัวสะกดตัวท้ายจะเป็นออ่างค่ะ ค่ะ ต่อมาคำที่ประสมด้วยสระประสมและไม่มีตัวสะกดจะปรากฏรูปสระดังนี้นะคะ สระประสมที่คุณครูบอกว่าจะอธิบายเพิ่มเติม สระเอียนะคะ มาจากการผสมระหว่างสระอิกับสระอะ นักเรียนลองพูดเร็วๆดูนะคะ อีอะเอียเอีย มันก็จะออกกลายเป็นเสียงสระเอียค่ะ ส่วนสระเอียเกิดจากการผสมของสระอีกับสระอานะคะ สระเอือ เกิดจากการผสมระหว่างสระอึกับสระอะค่ะ สระเอือ เกิดจากการผสมระหว่างสระอือและสระอาค่ะ ต่อมาค่ะ สระอัว เกิดจากการผสมระหว่างสระอุกับสระอะ และสุดท้ายสระอัว เกิดจากการผสมระหว่างสระอูและสระอาค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่ผสมด้วยสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย จะปรากฏรูปสระดังนี้นะคะ สระอำจะออกเสียงเหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ สระไอไม้ม้วน กับสระไอไม้มลาย ก็จะออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ และสุดท้ายสระเอา จะออกเสียงเหมือนมีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ เสียงสระที่ยังคงใช้รูปสระเดิมแม้มีตัวสะกด นักเรียนฟังให้ดีนะคะ เสียงสระที่ใช้รูปสระเดิม เสียงกับรูป เสียงจะยังคงใช้เหมือนเดิม แต่รูปสระอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไปนะคะ หัวข้อนี้คือเสียงสระที่ใช้รูปสระเดิม แม้จะมีตัวสะกด ได้แก่ สระอา เสียงสระอา รูปยังคงเป็นสระอานะคะ เมื่อไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่าทา เมื่อมีตัวสะกดสระอาก็ยังคงอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปไหน ต่อมาค่ะ เสียงสระอิ รูปสระอิ เมื่อเป็นคำและมีตัวสะกดก็จะยังคงรูปสระอิเช่นเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ เสียงสระอี รูปสระอี เป็นคำศัพท์ที่ไม่มีตัวสะกด และเมื่อมีตัวสะกดก็จะยังคงสระอีไว้เช่นเดิมค่ะ สระอึ เสียงสระอึนะคะ รูปสระอึ นี่คือคำที่ไม่มีตัวสะกด และเมื่อสระอึมีตัวสะกดก็ยังคงรูปสระอึอยู่เช่นเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ เสียงสระอุ รูปสระอุ มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ยังคงรูปของสระเอาไว้เช่นเดิมนะคะ อู เสียงสระอู รูปสระอู เสียงสระเอ รูปสระเอ เสียงสระแอ รูปสระแอ เสียงสระโอ รูปสระโอ เสียงสระอ รูปสระอ เสียงสระเอีย รูปสระเอีย เสียงสระเอือ รูปสระเอือ หน้านี้นะคะ เสียงสระกับรูปสระยังคงไว้เหมือนเดิม แม้จะมีตัวสะกดนะคะ ต่อมาค่ะ เสียงสระที่ใช้รูปสระอื่น หรือมีการลดรูปเมื่อมีตัวสะกดค่ะ ได้แก่สระอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ เช่น เสียงสระอะนะคะ คำที่ผสมด้วยสระอะ เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปไม้หันอากาศนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ สระอะ เสียงของสระอะ ถ้ามีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศค่ะ ฉะนั้น รูปสระอะและรูปไม้หันอากาศ จะเป็นเสียงสระตัวเดียวกันค่ะ คือเสียงสระอะ นักเรียนดูตัวอย่างคำนะคะ เช่น นออะดอนัด อันนี้คือรูปที่แยกออกมา เมื่อมีตัวสะกด สระอะ จะผันตัวเอง แปลงตัวเองขึ้นไปเป็นไม้หันอากาศค่ะ ให้ดูคำศัพท์นะคะ คำว่าจับ คำว่าชัย ต่อมาค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอือ เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปสระอือที่อยู่ด้านบนตัวเดียวนะคะ ออ่างที่ตามหลังมาก็จะหายไป รูปสระอือ ถ้าไม่มีตัวสะกดจะมีออ่างตามหลังมาด้วย เมื่อมีตัวสะกดออ่างจะหายไปแทนที่ด้วยตัวสะกดแทนค่ะ เช่นคำว่าจืด คำว่าคืน คำว่าลืมนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่ผสมด้วยสระเอเมื่อมีตัวสะกดนะคะจะใช้รูปสระเอและไม้ไต่คู้ค่ะฉะนั้น รูปสระเอกับรูปสระเอมีไม้ไต่คู้ก็คือเสียงสระตัวเดียวกันค่ะนั่นก็คือเสียงสระเอ นักเรียนสังเกตนะคะ สระเอจะเรียกว่าสระเปลี่ยนรูปนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะจะใช้รูปสระแอและมีไม้ไต่คู้ค่ะ ฉะนั้นสระแอ กับสระแอที่มีไม้ไต่คู้ก็คือเสียงสระตัวเดียวกันค่ะนั่นก็คือเสียงสระแอ ตัวอย่างคำนะคะ ต่อมาค่ะคำที่ผสมด้วยสระโอเมื่อมีตัวสะกดจะไม่ปรากฏรูปสระให้เราเห็น แบบนี้เราจะเรียกว่าสระลดรูปค่ะ สระโอถ้ามีตัวสะกดก็จะหายไปเลยนะคะเช่นคำว่ารกจะปรากฏให้เห็นแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดเท่านั้นนะคะ พบสม ต่อมาค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอเมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปไม้ไต่คู้และออ่างค่ะ รูปของสระอ กับรูปของไม้ไต่คู้ออ่างก็คือเสียงของสระอนะคะรูปแตกต่างกันแต่ยังคงเป็นเสียงสระตัวเดียวกันค่ะนั่นก็คือสระอ ดูตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าช็อกคำว่าล็อกคำว่าบล็อกนะคะ ต่อมาค่ะคำที่ผสมด้วยสระอเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดจะไม่ปรากฏรูปสระค่ะ ถ้าเราต้องสังเกตให้ดีนะคะ สระที่จะไม่ปรากฏรูปสระให้เห็นจะมี1สระโอเมื่อมีตัวสะกด สระโอจะหายไปกับอีกตัวหนึ่งก็คือสระอที่มีรอเรือเป็นตัวสะกดจะไม่ปรากฏรูปสระให้เห็นนะคะเช่นคำว่ากร คำว่าจรคำว่าพร หรือคำว่าสอนลูกศรนะคะ จะอยู่ในกลุ่มของสระอที่ถ้ามีตัวสะกดเป็นรอเรือแล้วจะไม่เห็นรูปตัวสระนะคะ ต่อมาค่ะสระเออเมื่อมีตัวสะกด ยกเว้นตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะจะใช้รูปสระเอและสระอิค่ะสระเออเมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปสระเอและสระอิ สระเออ รูปสระเออกับรูปสระเอสระอิ ถือเป็น สระเออเสียงสระเออเช่นเดียวกันนะคะเช่นคำว่าเกิดกเออดอเกิดนะคะ จะมี สระเออจะมีการเปลี่ยนรูปทันทีเมื่อมีตัวสะกดค่ะยกเว้นตัวนั้น ตัวสะกดตัวนั้นคือยอยักษ์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสระเออถ้ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะเปลี่ยนเป็นรูปอะไร นักเรียนดูนะคะคำที่ผสมสระเออเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดจะใช้รูปสระเอ แล้วตำแหน่งสุดท้ายก็คือตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะฉะนั้น รูปสระเออ ที่มีสระเอออ่างสระเอสระอิและสระเอแล้วมียอยักษ์เป็นตัวสะกดก็คือเสียงของสระเออนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำที่ผสมด้วยสระอัว เมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปเหลือแค่ตัววอแหวนตัวเดียวนะคะดังนั้นรูปสระอัวที่มีไม้หันอากาศวอแหวนและวอแหวนตัวเดียวก็คือเสียงของสระอัวค่ะเรามาดูนะคะชออัวนอชวน ไม้หันอากาศจะลดรูปไปนะคะเมื่อมีตัวสะกดค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีเสียงสระที่ใช้รูปสระตัวเดิมแม้มีตัวสะกดก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะจำนวน10คำค่ะและให้ฝึกอ่านออกเสียงด้วย และข้อที่2ค่ะให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีเสียงสระที่ใช้รูปสระอื่นหรือลดรูปสระเมื่อมีตัวสะกดจำนวน10คำและให้ฝึกอ่านออกเสียงเช่นเดียวกันค่ะหากนักเรียนไม่เข้าใจให้ลองกลับไปดูตัวอย่างในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ และคำศัพท์ที่นักเรียนยกตัวอย่างมาคุณครูขอให้เป็นคำศัพท์ที่มีความหมายนะคะอ่านแล้วจะได้เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไร หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดนะคะก็คือข้อแรกให้ทำ แบบฝึกหัดลงในสมุดที่คุณครูแจกไปให้นะคะต่อมาค่ะอย่าลืมเขียนวันที่ทุกครั้งนะคะและเมื่อทำเสร็จแล้วให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ ไว้ที่บรรทัดสุดท้ายค่ะ ถ้าเกิดขึ้นหน้าใหม่ ก็ให้เขียนชื่อไว้บรรทัดสุดท้ายเช่นเดิมค่ะและสุดท้ายวิธีการส่งการบ้านนะคะให้ผู้ปกครองถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนค่ะ หากมีข้อสงสัยให้นักเรียนติดต่อครูประจำชั้นหรือติดต่อครูชมพูได้โดยตรงค่ะขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ